อคติทางสังคม การวางตัว และการรับมือ สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นอยากชวนให้ทุกคนลองนึกย้อนกลับไปค่ะ เคยไหมคะ ที่เวลาเรานั่งทำงานในที่ทำงานจริง ๆ จังๆ แต่คนเดินเข้ามาและถามว่า ขอกาแฟหน่อย เพราะเขาคิดว่าเราเป็นแค่เลขา ทั้งที่จริง ๆ เราเป็นหัวหน้าทีม หรือบางครั้งแค่เราเป็นผู้หญิง ก็ถูกบอกว่า เรื่องนี้เธอคงไม่ถนัดหรอก ผู้ชายเหมาะกว่า ทั้งที่จริง ๆ แล้ว เรามีประสบการณ์และความสามารถมากกว่า สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่เราเรียกว่าอคติทางสังคม วันนี้เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันว่า มันคืออะไร มันส่งผลกับเราอย่างไร แล้วเราจะวางตัวและรับมือยังไง ให้มั่นใจและสง่างาม คำว่าอคติ คือการตัดสินคนโดยที่ยังไม่รู้จักจริง ๆ เหมือนตัดสินหนังสือจากปก อคติทางเพศ ตัวอย่างที่ใกล้ตัวมากๆค่ะ เวลาผู้หญิงไปสมัครงานด้านวิศวกรรม มักถูกถามว่า ผู้หญิงไหวเหรอ หรือเวลาผู้ชายสมัครเป็นพยาบาล ก็มักถูกมองแปลกๆ นี่คือตัวอย่างที่เห็นชัดเลยว่า อคติทางเพศจำกัดโอกาสทั้งสองฝ่าย อคติทางรูปลักษณ์ เคยไหมคะ เวลาคนหุ่นดีสมัครงานขายก็มักถูกมองว่าต้องขายเก่งแน่เลย แต่ถ้าคนรูปร่างอ้วนไปสมัครงานเดียวกัน กลับถูกถามว่า มั่นใจไหมว่าจะเข้ากับลูกค้าได้ ทั้งๆที่ความสามารถมันไม่เกี่ยวกับรูปร่างเลย อคติทางอายุ คนอายุน้อยถูกมองว่า ยังเด็กไม่เข้าใจอะไรหรอก คนอายุมากก็ถูกตัดสินว่า เชย ไม่ทันสมัย ทั้งที่จริงๆ ศักยภาพไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ อคติแบบนี้ส่งผลยังไงบ้าง มันทำให้คนจำนวนมากเสียโอกาส ทั้งในงาน การเรียน และความสัมพันธ์ และที่สำคัญ มันทำให้หลายคนเริ่มสงสัยในคุณค่าของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดค่ะ เมื่อเราอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยอคติ สิ่งสำคัญคือ เราจะวางตัวยังไง การเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง ตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งทำงานด้านไอที ทุกครั้งที่ไปเจอลูกค้า ลูกค้าจะหันไปคุยกับเพื่อนผู้ชายตลอด เพราะคิดว่าผู้ชายต้องเป็นหัวหน้า แต่น้องคนนั้นเลือกพิสูจน์ด้วยผลงาน พูดให้ชัดเจนตรงประเด็น สุดท้าย ลูกค้าก็ยอมรับว่า เธอคือคนที่เก่งจริง การสื่อสารอย่างมีพลัง แทนที่จะพูดว่า เออ ไม่แน่ใจค่ะ แต่คิดว่าให้เปลี่ยนเป็น ในประสบการณ์ของดิฉัน วิธีที่เหมาะสมคือ แค่เปลี่ยนวิธีพูด ภาพลักษณ์ก็เปลี่ยนทันที การใช้ภาษากาย เวลาเรานั่งฟังประชุม แค่เรานั่งตัวตรง สบตา ยิ้มเบาๆ คนก็จะรู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมและมีความมั่นใจ อคติไม่หายไปง่าย ๆ ค่ะ แต่เราสามารถรับมืออย่างฉลาดได้ การจัดการอารมณ์ สมมุติเราอยู่ในห้องประชุม แล้วมีคนพูดว่า อ๋อ เรื่องเทคนิคยากๆ ผู้หญิงคงไม่เข้าใจหรอก สิ่งแรกที่ทำคือ หายใจลึกๆ 3 ครั้งก่อนตอบค่ะ เพื่อไม่ให้เราหลุดโกรธออกไป การโต้กลับอย่างมีเหตุผล ตัวอย่างจริง มีผู้หญิงทำงานด้านขับรถแท็กซี่ เจอลูกค้าพูดว่า ผู้หญิงขับรถจะปลอดภัยเหรอ เธอยิ้มแล้วตอบว่า จริง ๆ แล้วผู้หญิงมีสถิติขับรถปลอดภัยกว่าผู้ชายนะคะ เพราะผู้ชายชอบขับรถเกินกำหนด แค่ประโยคนี้ก็ทำให้ลูกค้าเงียบเลย การเลือกสภาพแวดล้อม ถ้าเราอยู่ในวงเพื่อนที่ชอบบั่นทอน เช่น อ้วนแบบนี้ไม่มีใครชอบหรอก หรือแก่แล้วจะเริ่มใหม่ทำไม เราไม่จำเป็นต้องอยู่ในวงนั้นเสมอไป เลือกสังคมที่เห็นคุณค่าเราดีกว่าค่ะ การสร้างพลังใจให้ตัวเอง บางคนเขียนโพสต์สั้นๆ ให้กำลังใจตัวเองทุกวัน บางคนอ่านเรื่องราวของผู้หญิงที่ก้าวข้ามอคติ เช่น นักธุรกิจที่เริ่มจากศูนย์ หรือศิลปินที่ถูกดูถูกก่อนดัง สิ่งเหล่านี้ช่วยเติมพลังให้เราเชื่อว่าเราก็ทำได้เหมือนกัน วันนี้เราได้พูดกัน 3 เรื่องใหญ่ ๆ ค่ะ อคติทางสังคมมันมีจริง แต่มันไม่ใช่ความจริงของชีวิตเรา การวางตัว เมื่อเรามั่นใจและจริงใจ คนรอบข้างก็จะสัมผัสได้ การรับมือเราเลือกได้ว่าจะสู้ เงียบ หรือเดินออกมา อย่าปล่อยให้เสียงของอคติมาดังกว่าเสียงความเชื่อมั่นในหัวใจของเรานะคะ จำไว้ว่าเราแต่ละคนมีคุณค่า และไม่มีใครกำหนดอนาคตเราได้ นอกจากตัวเราเอง ขอบคุณค่ะ